ยายย้อย อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนจ๊ะ
กำลังฟังข่าว
ฟังข่าวอะไร
ข่าวฆ่ากันตายข่าวเขมรข่าวอะไรเต็มไปหมด
อ้าว เดินมา
วันนี้ทำไมมาคนเดียวฮะ
อีกคนหนึ่งปวดท้อง
เอา
อ้าว
ไปหาหมอยังกินยายัง
กินข้าว อยู่คนเดียวเราเนี่ย ไปไหน มาหาไม่หยัง ง่ายไปใส่ อ่ะ นี่
พอดีเลยได้กินส้มแก้เวียนหัว
ส้มดูกล้วย
ขอบคุณนะคะ
อย่าเพิ่งเปิดไฟ
ขอให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วลูกเด้อจ้า
สาธุ สาธุ ไปแล้วนะจ๊ะ
จ้า ไปหาลูกจิตด้วยนะลูกจิต
<laughs> อยู่ใคร
อยู่แม่มันอยู่มั้ง
อ๋อ
กินอิ่มแล้ววิ่ง